ตรงนี้มันเป็นทางรถไฟเก่าพี่น้อง นี่ <laughs> แค่นิดเดียวเอง <laughs> ทางรถไฟ ทำพ่อแล้วมันตรงเนาะ มันมาโค้งตรงนี้แล้วมันก็มดเนาะ เพราะฉันเดินเข้ามาเมื่อกี้เดินมากับโอลีเมื่อวานนี่ เนาะนี่มันตรงไปนู่นรถไฟ หายมากพี่น้อง ต้นไม้แต่ละ เขตจะไม่เหมือนกันเนาะ ว่าโอ้ยถ้าคนกินเนาะชอบกินนี่เนาะอยากกินก็ไม่ว่าพี่น้องอยากกินไม่ว่าเนาะ แต่ว่าฉันไปศึกษาแล้วฉันไม่กล้ากินฉันเป็นภูมิแพ้จ้ะ หลายหลาย ผักหวานเนี่ยดูยอดเถอะมีแต่อ้วนๆนี่ <laughs> ยอดทั้งอ้วนเลยหนูใช่ทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่ต้องสุ่มนี่เดี๋ยวจะพาไปดู รูมบับจ้ะรูบับ เมื่อวานเห็นแล้วเราถ่ายรูปไปแล้ว เลยว่าโอ้ยเดี๋ยวพามาดูอีกรอบเมื่อวานนี่ ถ่ายแต่รูปไปจ้ะ นี่ โอ้วันนี้นุ่งเกงขาสั้นมาเด็พี่น้องจะคันไหมนี่ รูมบัตมีพิษจ้ะรูมบัตมีพิษ ดูต้นยังใหญ่ใบยังใหญ่เนาะ ต้นหน่อยมีดอกแต่ต้นใหญ่ไม่มีดอกนี่ ใบจะยักยัก ใบจะยักยักนี่ ลูเอ้รูบับมีพิษนี่มันจะมีแบบอีกใบหน่อยนุ่มๆอีกนะพี่น้องเลยนุ่มๆมีขนอีกนะ เนาะ ไม่รู้จับได้หรือเปล่าเอาถุงมือมาอยู่ เนาะขนน่ะ เห็นไหมมีหนามจ้ะ มันดอกเขา ดอก ต้นโน้นก็มีต้นโน้นก็มีดอก ตกใจคิดว่าหมามุย <laughs> น้ำกุหลาบตำโอ้ยมันจะเหม็นหรือเปล่าทำไมมันมีแมงวันเยอะ เนาะ เนี่ยต้นนี้ก็มีเนี่ย ต้องถ่ายใกล้ๆให้ดูจ้ะ คงไม่คันดอกเนาะ กินไม่ได้นะพี่น้องมีพิษจ้ะ ดูต้นเขาเป็นหนามน่ะ ต้น ต้นเป็นหนาม ต้นนี้นะเนาะใหญ่สะอ้อนแท้ๆ ใหญ่มาก โอ้ยมันลื่นๆเหมือนแป้งนะพี่น้องจับ มันติดมือน่ะ เนาะ นี่ใบเป็นขนจ้ะ มีหนามเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนพี่น้อง กินไม่ได้เด้อจ้ะเห็นแล้วห้ามเก็บเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ โอ้ยใบใหญ่เนาะใบมันตรงขึ้นเลยนะมันไม่หักเนาะถ้ารูบับแบบกินได้ใบมันจะ เออ รูปลงข้างล่าง ฮัลโหล เดี๋ยวถ่ายรูปไว้เนาะ สวย ดอกมันสวยมันจะต้องบานใช่ไหมพี่น้องอันนี้นี่มันยังไม่บานมันเป็นตุ่มอยู่ เนาะ ตุ่มอยู่ ฉันก็พูดไปไม่สนใจคนคนเดินมาฉันไม่เห็น <laughs> มันโดนมือละลื่นๆอย่างนี้ต้องล้างมือเนาะเผื่อมันไม่พิษเนาะ ฉันเข้าไปอ่านในหนังสือเรามัน มันไม่มีแบบนี้พี่น้องส่วนมากจะเป็นแบบหน่อยเนาะ แบบหน่อยจ้ะจ้ะ ห้ามเก็บห้ามกินเด้อจ้ะ มีพิษจ้ะกิฟติก เห็นผักขมต้นหนึ่งพี่น้อง จะมาบอกเอาไว้ว่ามันกินได้เนาะ มันเริ่มมีแล้วจ้ะต้นนี้ แถวในป่าข้าวป่าข้าวโพดเขาป่าสตรอเบอรี่เนาะ เดี๋ยวมันก็หลายแล้วจ้ะเพิ่งเห็นแค่ต้นเดียว เนาะ เห็นต้นเดียว ลองเห็นก็เก็บไปกินได้จ้ะเดี๋ยวใส่ชื่อภาษา เยอรมันให้เนาะจ้ะเนาะ หาชื่อไทยด้วยไม่รู้จะได้หรือเปล่าชื่อไทย <laughs> เนาะแต่ละเขตก็คนละชื่อกันจ้ะ เนาะ ให้ดูใบเขาจ้ะ ต้นเขาก็จะเป็นเหมือนแป้งจ้ะ ข้างยอดขาวๆ เนาะ ใบก็จะ ข้างล่างจะขาวนะข้างบนเขียวจ้ะ ดอก ก็จะออกตอน หน้าร้อนจ้ะเนาะ ช่วงสตรอเบอรี่เป็นดอกเป็นลูกอะพี่น้องช่วงสตรอเบอรี่เป็นลูกเป็นเดือนหน้านี่ก็หลายแล้วจ้ะ ลองไปหากันดูจ้ะ ช่วงนี้ไปทางไหนก็จะเห็นยอดฮอปจ้ะ ฮอปจะเยอะมากเห็นไหมเครือมันจะพันขึ้นไป ต้นไม้นู่นยอดโอะวะเนาะ จ้ะ ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ เป็นยักยักยักเลาะคางเนาะ ข้างหลังจ้ะ ฉันก็จะ เอาใส่ไปทุกคลิปเลยพี่น้องอย่างละนิดละหน่อยให้เห็นเนาะ จ้ะ หลายๆ นะ มีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องขึ้นไปบนต้นไม้นู่นเนาะ เดี๋ยวให้ดู ยอดมันจะ จับดูมันจะ ทิ่มมือสักๆไหมลูกเออ เหมือนอะไรนะ ลูกเออบอกไม่ถูก <laughs> ลูกอะไร มันซ่ามือเหมือนอะไร ต้นอะไรเปรียบเทียบไม่ได้ <laughs> เนาะ มันกินได้นะจ๊ะกินได้จ้ะ รสชาติก็จะเหมือนบวบ เอาไปลวกจิ้มรสชาติจะเหมือนยอดบวบยอด ยอดอะไรพี่น้องยอดผักแมว ข้างๆมีผักเสี้ยนที่เคยพามาดูเมื่อวานเนาะแต่ว่าคนละที่กันจ้ะเดี๋ยวพาไปดู จ้ะ ผักเสี้ยน ต้นน้อยไว้ได้ ต้นใหญ่ เต็มเลยพี่น้องนี่ต้นน้อยมันนี่ ต้นน้อยกำลังงอกเต็มเลย ที่ยังไม่มีดอกเนาะ จะให้ดูดอกยังไม่มีดอกพี่น้อง หลายหลายนี่ เดี๋ยวเด็ดให้ดูจ้ะ ฉันก็หาชื่อไทยไม่ได้พี่น้องมันบอกว่า Google บอกว่า มันชื่อเออ ผักกาด ผักกาดน้ำกะหล่ำน้ำชื่อกะหล่ำน้ำว่ะ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้พี่น้อง เนี่ยข้างหลังก็ออกเป็นขนต้นก็จะเป็นขนจ้ะ ต้นเป็นขนแล้วก็ เป็นโพรงจ้ะเป็น มีมียางออกจ้ะ มียางออกเนาะเวลาเราเด็ดน่ะ เอาไปลวกจ้ะไปลวกเอาไป ไปลวกไปดองได้จ้ะฉันเคยชิมแล้วเนาะ หลายพี่น้องต้นน้อยๆเต็มเลย อืม เดี๋ยวเก็บไปสักกำไหมคนคนเดินหลายเถอะ ต้นนี้จะออกม่วงๆหน่อยเนาะพยายามหลายๆพี่น้อง เดี๋ยวเก็บผักกันเด้อผักเสียนก่อนเด้อสักสามยอด <laughs> เก็บผัก สักสามยอดก่อน <laughs> มากกว่าสามยอด <laughs> เนาะ ให้ดูใบมันพี่น้องต้องดูใบข้างล่างมัน นี่ เนาะ เราจะเอาต้นใหญ่ เอาไปดองไปกินกับบ้านพอดีเลยเนาะ <laughs> หักดังเปาะๆเป็นโพรงเลย โอ้ยเขามองฉันว่าฉันทำอะไร <laughs> ต้นน้อยๆเต็มเลย ผักชีลมก็มีนะพี่น้อง ก็นี่แหละอยู่ข้างซ้ายนี่แหละหลายมันงอกแต่ดินแบบนี้เนาะ เนี่ย จะให้ดูดอกก็ไม่เห็นดอกเนาะนี่นี่ เนี่ย ยังไม่เป็นดอกนี่จะเป็นดอกแหละ หลายจ้ะ แต่ว่ามันอยู่ข้างทางเนาะ นี่ นี่ก็มีนี่ ที่เดินเกาหลีมาวานเนี่ยตรงเนี้ย อืม แต่มันอยู่ข้างทางเนาะไม่เก็บมันเนาะ จ้ะไป จะพาไปไทย ดอกไม้พาไปเที่ยวจ้ะไปดูดอกอันนี้ก่อนดอกอันนี้ก่อนจบคลิปตรงนี้ก่อน นี่ ดอกเกาลัดกินไม่ได้จ้ะคัดทะเนียน เมื่อกี้เห็นสีสวยอยู่ลืมถ่ายให้ดู เดินตะเลิดมานึกได้อุ้ยน่าถ่ายให้ดูเปรียบเทียบสีมันเนาะ สวยจ้ะต้นนี้ใหญ่ๆเนาะแถวบ้านฉันร่วงแล้ว <laughs> ต้นใหญ่มาก ดอกเต็มเลย จ้าพี่น้อง ไปแหละไปแหละเดี๋ยวจะหาอะไรมาให้ดูหลายๆจ้ะ มาแล้วก็เที่ยวให้ เยอะๆเนาะจ้ะเนาะเที่ยวให้ เห็นหลายๆอย่าง <laughs> มาหลายรอบเลยแหละพี่น้องแต่ว่าแบบมันก็ มาคนละที่ก็ จะคนละแบบไปเนาะธรรมชาติบางทีมัน เออมานา นี่ก็จะเจอดอกไม้อีกแบบนึงหน้าร้อนก็อีกแบบนึงเนาะจ้ะเนาะจ้า สวัสดีจ้า